นี่เธอคิดว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงเหรอ
ไม่เชื่อเหรอ
บอกว่าผีมีจริงน่าเชื่อสักกว่า
เอาจริงปะ ไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> รู้แค่จักรวาลเนี้ยมันกว้างใหญ่จนจินตนาการไม่ได้ แต่ว่าถ้ามีเราอยู่แค่คนเดียวเนี่ย มันก็เหงาแย่ดิ ว่าปะ
กูรู้นะเว้ยว่ามึงยังโทษตัวเองอยู่อะ เรื่องที่เอิงหายไป มึงไม่คิดจะ move on หน่อยเหรอวะ10 ปีแล้วนะเว้ย
เอิงเอิงอยู่ไหนเอิงอยู่ไหนออกมานะเราไม่อยากอยู่นี่แล้ว เอิงเอิงอยู่ไหน
มิว เราเออไง
โลกนี้ ยังมีเรื่องที่เราพิสูจน์ไม่ได้อีกเยอะ
แต่มันจะเป็นไปได้ไงวะคนหายไปตั้ง10 ปีเลยนะเว้ยอยู่ดีๆจะกลับมาอย่างเงี้ย
แล้วตอนเนี้ย เมืองนี้แม่งก็มีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเต็มไปหมด
ทุกอย่างมันชัดเจนมากแล้วนะเว้ย เอิงอะ เป็น
ผี
เหรอวะกูนึกว่าไซบอร์กเป็นกระร่างคนนิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ยังจำได้ไหมมิว ที่เราเคยสัญญากันว่า โตขึ้นเราจะแต่งงานกัน
ไม่ว่าเอิงจะเป็นใครหรือที่ผ่านมาจะเกิดอะไรขึ้น แต่สำหรับกู เอิงก็คือเอิง
แน่ใจเหรอวะ กูว่า นั่นน่ะ ไม่ใช่เอิงที่มึงรู้จักแน่ๆ
จักรวาลของเราอ่ะมันกว้างใหญ่จนจินตนาการไม่ได้ ยังมีเรื่องที่เป็นปริศนาเยอะแยะรอเราอยู่แค่นายอ่ะ อยากรู้หรือไม่อยาก แค่นั้นแหละ
เอิง นี่เธอเป็นใครกันแน่
ก็เป็นแฟนมิวไง
นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย